สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน Cardfight Vanguard คราวนี้ครับเป็น deck profile ของ Hexaorb นะครับผมกันบ้าง ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมถึงมีแต่สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะครับ <laughs> มีสีม่วงบ้างนิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นสีเหลือง คือเพราะว่าผมเล่นสีเหลืองครับผมชอบสีเหลือง ผมชอบKeter Sanctuary มาตั้งแต่ตอนที่เป็น Royal Paladin แล้วนะตั้งแต่ช่วงนั้นเป็น Royal Paladin Shadow Paladin Gold Paladin อะไรพวกนั้นนะครับ ชอบมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว แล้ว deck ส่วนใหญ่ที่เล่นก่อนที่จะขึ้นภาค D ผมเล่น Shadow ผมเล่น Royal แล้วก็ สีแดงที่เล่นเป็นหลักก็จะเป็น Overlord สมัยก่อน นะครับ ซึ่งพอเข้าภาค D ก็หลายๆ deck ของสีแดงก็น่าสนใจนะ แต่คราวนี้ครับเป็นรอบนี้จะเป็น Hexaorb บ้าง ตัวของ Hexaorb เนี่ย ไม่ได้มี คนเล่น หลักในอนิเมะเนาะตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ แต่ว่าในอนาคต ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ มีอยู่มั้ง แต่ว่าบทน้อยมากๆนะครับแต่นั่นแหละ มันเป็น unit อีกหนึ่งตัวที่ เล่นค่อนข้างยาก ไม่จะบอกว่ามันเล่นยากก็ไม่เชิงต้องบอกว่ามัน เล่นค่อนข้างเฉพาะเจาะจง คือมันเล่นช้า มันการันตีช้าไปแล้วแน่ๆ turn หนึ่ง เพราะว่า skill ของตัว Hexaorb ครับ มันต้อง Persona Ride ถึงจะได้ skill แบบเต็มพิกัด นะครับ ซึ่งมันเลยทำให้ deck เนี่ยช้ากว่า deck ชาวบ้านไป turn หนึ่ง เหมือนอย่าง Overlord นะครับ Overlord จริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเอา2ได้ไม่อยากเอาการันตี4ได้ก็เล่นเร็วก็ได้นะครับ เอา DN ไปไล่ลายอย่างที่ว่าไปในคลิปที่แล้วนะครับ นั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันต้อง Persona Ride เท่านั้นนะครับ และก็นี่คือหน้าตา deck ที่จัดออกมาก็น่าจะประมาณนี้ นะครับ ที่เติมของใหม่เข้าไปรู้สึกว่าจะเป็น ใบนี้ครับน้องหัวชมพูใบนี้ ใบนี้เนี่ยบอกว่า เมื่อลง rear นะครับ ถ้า Vanguard ชื่อ Hexaorb หรือชื่อเกรด2ครับ ผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยนะครับ Vanguard เป็นเกรด2หรือชื่อ Hexaorb ที่เป็นเกรด3นะครับ soul blast 1ครับ ดู top deck 2ใบ แล้วก็เลือกเรียง top ได้ครับ เรียงลำดับก็คือจะเอาใบไหนไว้บนก็ได้อะไรเงี้ยเรียงไว้บน top deck นะ ไม่ใช่เรียงไว้1ใบบน1ใบล่างนะไม่ใช่นะครับ หมายถึงว่าเรียงบนเหมือนเดิม เปิดดู2ใบ แล้วก็เรียงนะครับ แค่นั้น ก็เอาไว้เรียงกองการันตี trigger ได้ นะครับ ถ้ามันมี แล้วก็อีก skill หนึ่งบอกว่าauto ครับ rear guard แล้วก็ช่อง guardian ถ้า Vanguard ชื่อ Hexaorb ครับ power บวก 2,000 แล้วก็ shield บวก 5,000 แล้วก็เป็นการบวกข้าม turn ด้วย อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ อันนี้ก็ใส่มาจากชุดของใหม่จากชุด 03 เนาะ ต่อมาก็จะเป็นใบนี้มั้งของใหม่นะครับของชุด03ก็คือใบนี้บอกว่าเมื่อลง rear ครับ soul blast 1ดู top deck 1ใบนะครับถ้าเกิดว่าเป็น unit สามารถ call ลง rear ได้นะครับถ้าเกิดไม่ call ก็เอาแปะไว้ที่เดิม มันดีมากๆตรงที่ว่ามันสามารถเช็ค top ได้ว่า top ใบนั้นอะคืออะไร อันนี้เอาไปเล่นกับบาสติออนก็ได้นะครับไอเกรด3ใบเนี่ยคือเมื่อลงใช่ไหมครับเปิด top deck ถ้าเกิดว่าเป็น unit ที่สำคัญก็ call ลงมาเล่นได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น trigger หรือมันเป็น over อะไรเงี้ยก็ไม่ต้อง call นะครับแปะกลับไปที่เดิมได้เหมือนกันนะเป็นหนึ่งตัวที่ เก่งมากๆเลยทีเดียว นะครับ ตัวสุดท้ายจากชุด 03 ก็จะเป็นใบนี้ครับ ใบเก่งที่ต้องใส่นะช่วงนี้นะเพราะว่า deck อย่างที่บอกครับมันต้อง Persona Ride ทุก turn เพื่อที่จะเอา skill ของ Vanguard ได้แบบว่าเต็มประสิทธิภาพนะครับ unit ใบนี้นะครับบอกว่า เมื่อลง rear ถ้าเกิด Vanguard เป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับ counter blast 1ครับ search การ์ดจาก deck 1ใบที่ชื่อ Hexaorb แสดงและนำขึ้นมือครับก็คือเอาไว้หา Persona นั่นเอง ง่ายมากนะครับก็คือขึ้นเกรด3ปุ๊บลงตัวนี้ counter blast 1ดึง Hexaorb จากกองขึ้นมือเลยนะครับการันตี Persona Ride เก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ ก็นั่นแหละครับของเสริมหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ของเสริมจากชุดก่อนก็จะเป็นตัวนี้ครับ จาก 01 ใช่ไหมตีฮิตหงาย dam แล้วก็ไม่โดนเลือกจากความสามารถการ์ดคู่แข่ง นะครับอันนี้ก็ใส่เพราะ ว่าตัวของ Hexaorb ครับมันไม่มี ตัวหงาย dam ดีๆ นะครับคือมีแหละแต่มันต้องใช้ soul แล้ว deck มันใช้ soul เยอะมากนะเพราะงั้นผมเลยมองว่ามันใส่ตัวที่มันหงาย dam ของ Hexaorb มามันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ นะครับก็เลยใส่เป็นตัวนี้แทนนะฮะได้ทั้ง dam ได้ ทั้งหงาย dam ได้ทั้งเติม soul นะครับ ต่อไปก็ตัวนี้จากชุด 02 ครับ เมื่อลง ถ้า Vanguard ชื่อ Hexaorb นะครับ soul blast 1ครับดู top deck 2ใบแล้วก็เลือกเรียง top ได้ว่าจะเอาไว้ยังไงนะครับ สามารถอันนี้มันสามารถเรียงไว้บนหรือเรียงไว้ล่างก็ได้นะแบบใบหนึ่งไว้บนใบหนึ่งไว้ล่างได้นะครับ หรือว่าจะเรียงไว้บน2ใบเลยก็ได้แล้วแต่นะตรงนี้ นะครับกับอีก skill หนึ่งบอกว่าเมื่อได้เช็คเจอ trigger unit ครับ counter blast 1ครับ unit นี้ได้รับ power บวก 10,000 จนจบ turn นะครับก็ปั๊ม power ได้เหมือนกันครับต่อไปก็ใบนี้ครับใบนี้บอกว่า เมื่อลง rear ครับจากมือนะอันนี้ลงจากมือเท่านั้นนะครับถ้า Vanguard ชื่อ Hexaorb หรือเกรด2นะครับ ที่เป็นลายๆเนาะ counter blast 1ครับทิ้งมือ1ใบดู top deck 2ใบแล้วก็ เลือก unit card นะครับ call ลง rear ได้ แล้วก็ที่เหลือก็เอาไปเรียงไว้ top deck นะเหมือนเดิม ก็คือเปิด2เลือก1ใบ call 1ใบแปะ top นะครับประมาณนั้น ก็เอาไอ้ unit นี้เล่นได้ตั้งแต่เกรด2นะครับเช่นเดียวกันกับตัวนี้ตัวนี้ก็เล่นได้ตั้งแต่เกรด2นะครับเพราะงั้น deck นี้ช่วงเนี้ยผมมองว่าเขาก็แก้เกมดีนะคือด้วยความที่ว่าตัวของ Hexaorb อะครับ มันต้อง Persona Ride เอามาดู skill van กันก่อนละกันนะครับ ค่อยไปพูดถึงอธิบายตรงนั้น skill van ครับบอกว่า skill แรก auto Vanguard ถ้าเกิดว่าได้เช็คเจอ trigger unit นะครับ ชี้ rear guard 1ใบ power บวก10,000 จนจบ turn ก็เท่ากับว่า unit rear guard 1ใบจะได้ power บวก10,000แน่นอนการันตี ถ้าเปิดเจอ trigger นะครับกับอีก skill หนึ่งบอกว่า active กับ Vanguard 1ครั้ง1 turn ถ้าเกิดว่าคุณ Persona Ride ใน turn นี้นะครับ counter blast 1 soul blast 1ครับ แสดง การ์ด critical หรือ front trigger จากมือนะ1ใบ แปะ top deck และ unit นี้ได้บวก1ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมาก ๆ เพราะว่ามันการันตี trigger ได้ แต่เงื่อนไขมันคือต้อง Persona Ride ซึ่งมันจะทำให้ช้าไป turn หนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่าเขาก็แก้เกมด้วยการออก 2 ตัวนี้มา ก็คือเกรด2ใบนี้ที่สามารถเล่นได้ตั้งแต่เกรด2นะครับ คือ skill มันบอกว่าเนี่ยเมื่อลงมาถ้า Vanguard เป็น Hexaorb หรือ Vanguard เป็นเกรด2ใบนี้ นะครับ Vanguard เป็นเกรด2ใบเนี้ย มันสามารถเล่นได้เลย หมายถึงว่าลงใบเนี้ยไปอะ soul blast 1แล้วก็ดู top deck ได้เลยนะครับเรียงได้เลย ถ้าเจอ trigger ก็โชคดี ถ้าไม่เจอ ก็ไม่เป็นไรนะครับมันสามารถเล่นได้เลย หรือเนี่ยไอตัวนี้ก็สามารถมาแห่ต้นเกมได้นะครับลงเพราะว่ามันสามารถเล่นได้ตั้งแต่ van เป็นเกรด2เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น มันเป็น deck เร็วที่ถ้าเกิดว่ามือป๊อกๆหน่อยก็เล่นเร็วได้นะครับ เล่นเล่นเร็วเล่น rush ได้ แล้วพอถึง turn Persona Ride ครับ มันก็จะแรงมาก ๆ เลยทีเดียว นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวของ Hexaorb เนาะ ก็ trigger ก็ใส่เป็นคี8ครับ front 3แล้วก็ heal 4ที่ต้องใส่เป็น front เพราะว่ามันเป็นบังคับครับ skill van มันขอแค่คีกับ front เท่านั้นนะครับ มันไม่เอา draw เพราะงั้นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าต่อให้เราได้เช็คออก draw trigger เนี่ย มันก็ยัง ได้ skill บนก็ยังติดอยู่นะ ก็คือยังชี้เพื่อนหนึ่งใบบวกหมื่นได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันบอกว่าขอได้เช็คเจอ trigger แต่เวลาแปะหัวกองเนี่ย มันขอแปะแค่ front กับ คีเท่านั้น นะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูใน gameplay กันเลย กฎแรกของ Hexaorb ก็คือ เริ่มก่อนให้ได้นะครับ เริ่มก่อนแล้วจะมีชัยไปกว่าครึ่ง ขออนุญาตทิ้งตัวนี้แล้วกัน โอเค มานะครับ ก็ skill ride line ครับเกรด2มันถูก Hexaorb ride ทับ ดู top deck 3ใบ แล้วเลือกเรียง ยังไงก็ได้ ผมจะเรียงอย่างนี้แล้วกันคีแล้วก็ PG แล้วก็เกรด1ใบนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆ โอ้โห จริงๆ เมื่อกี้นี่ควรจะเอาเกรด1มาไว้สล็อต2เพราะว่าจะได้ call จาก skill ตัวนี้เพื่อเอามาเล่น นะครับ แต่ว่า top deck เรามันดันไปคีไปแล้วไว้ ไม่ใช้แล้วกันนะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วอะ ส่วนอันนี้ก็แอบเสียดายอะ แต่มันต้องเล่นอย่างนี้จริง ไม่ใช้นะครับ ไม่กด โอเคนะครับประมาณนี้แล้วก็เอา van ตีไปเลยครับ คือเรารู้อยู่แล้วไงว่า top deck คืออะไรอ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าใส่ได้ก็ใส่ไปเลยนะครับ โยนพลังให้ข้างนี้แล้วก็ skill ของ Vanguard ครับ ชี้ rear guard 1ใบบวกหมื่นเมื่อเช็คเจอ trigger ก็ชี้ให้เกรด1ไปครับ second check เป็น PG นะฮะมันก็จะประมาณนี้อันนี้ตัวเล่นไม่ค่อยขึ้นนะตัวเกรด2ไม่ขึ้นเลยหมดเลยอ่ะ จริงๆถ้าตัวเกรด2ขึ้นจะดีมากๆ ก็โดนไปเดสองขีนะครับ แล้วเราก็เอานี่ตีกันไป แล้วเราก็เอา อันนี้ตีไป ตีเลียนะครับจริงๆเมื่อกี้ตีแวนไปเลยก็ได้เพื่อที่จะให้เขายืนสีแดงแล้วเธอหน้าจะได้ Persona Ride ปิดงาน นะครับแต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า อย่างน้อยแบบว่าตัดเกมเขาไม่ให้เขาเล่นได้หรือให้เขาเสียมือเพิ่มถ้าเกิดว่าจะเล่นสไตล์เดิม นะครับ เอามาครับตอนนี้ก็ค่อนข้างแย่เพราะว่าไม่ได้เล่นคือตอนซ้อมเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่าทุกอย่างแม่งเป็นใจมากๆทุกตัวขึ้นอย่างเป็นระบบแบบเรียง trig ได้แบบเป็นว่าแบบจับมืออ่ะเหมือนจับวางอ่ะแบบดีไปหมดทุกอย่างแต่พอ มาอัดคลิปแล้วแบบกูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมวะ ไอเชี่ย <laughs> อ่ะคอไปครับ skill ครับ soul blast 1ครับ ดู top deck 2ใบ เรียง ลำดับก่อนหลัง เรียง top นะครับ แล้วก็พยายามใช้ skill ของ ตัว2 top ให้หมดก่อนก็ได้นะ อันนี้มันก็ top เรียง top เหมือนเดิมอ่ะ คือเรารู้อยู่แล้วไง top deck อ่ะเพราะงั้นไม่เรียงแล้วกันนะครับกด skill van เลย counter blast 1ครับ soul blast 1ครับ เอา trigger 1ใบจากมือครับ ไปแปะ top deck ปรับ เรียบร้อย อ่ะ ตีเลยครับ turn นี้จะได้แค่2ได้แค่ trig เดียว ตีครับ23 Vanguard ได้แค่ trig เดียวเขาก็ไม่ตาย ถูกปะ เดี๋ยวเราจะโยนพลังให้ ข้างที่มี boost แล้วกัน แล้ว skill ของ Vanguard มันจะ บวกเพิ่มอีก10,000นะครับ skill Van ครับ ผมจะขอบวกให้ ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ skill ของตัวนี้มันจะบวกเอง นะครับ ก็คือ counter blast 1ครับใช้เช็คเจอ trigger power บวกเพิ่ม 10,000 ปรับ second check ไม่มีครับ แม้มันรู้ ก็รู้สิเชี่ย กูเรียงไว้เองอะ <laughs> ทำไมจะไม่รู้อะ third check ไม่มีนะครับ มัน3 ได้นะ อย่าลืม นะครับ turn หน้าเนี่ย ก็บอกเลยว่าแย่มากนะครับ เพราะว่าเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้นะครับ ต้องหาตัว เอาไว้ persona มาถึง มันถึงจะเล่นแบบนี้ได้นะครับ เนี่ย อันนี้คือข้อเสียหลักของ Hexaorb เลยนะ คือแม่งต้อง persona ทุก turn เว้ย แล้วแบบ persona แบบอย่างมากก็ทำได้ ประมาณ2 turn ปะ3 turn อะเต็มที่เลย persona ได้มากสุด3 turn ซึ่งถ้า3 turn แล้วยังปิดไม่ได้เนี่ย ก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับ เพราะว่าตัวมันอะจำเป็นต้อง persona ride ทุก turn นะฮะ ก็จะวนไปประมาณนี้ นะครับ turn หน้าก็ ไม่มี persona ride มันก็จะ เล่นแบบเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าถ้ารอดก็จะเห็น แต่ถ้าไม่รอดก็เดี๋ยวไปสรุปเลยนะครับ เอามารอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีก turn หนึ่งว่า turn ที่ไม่มี persona ride หลังจากที่ persona ride ไปแล้วเนี่ย จะทำยังไงนะครับ ต่อให้มีคีมันก็ทำอะไรไม่ได้เว้ย ทางเดียวที่เราทำได้ก็คือสวดมนต์ครับ ว่า top deck เราจะเป็น trigger อ่ะ call ไปครับ skill ครับ counter blast 1ครับ ดู top deck 2ใบ แย่มาก ไม่มี trigger <laughs> ไม่มี trigger นะครับ โอเค เยี่ยมมาก แล้วก็ van ตีไปเลยครับ แต่ว่าในหนึ่งการที่เราดู top ตลอดเนี่ย มันเป็นการกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีเหมือนกันนะ ว่าแบบว่า อ่ะ บังคับว่าเขาต้องป้องกัน ถ้าเขาไม่ป้องกันอ่ะ มีโอกาสที่เขาจะโดนนึกออกปะแต่เรารู้แน่ๆแล้วว่า แม่งไม่มีเฮียกูทำฟอร์มอย่างนั้นแหละนะครับ ก็เป็นการแบบว่าต้อง poker face เล่นกับหน้าตาแบบ ต่อให้เปิดเจออะไรอ่ะ เราอาจจะแกล้งดีใจเชี่ยเรียบร้อย เล่นแบบมั่นใจนะครับ อย่าเล่นแบบโลก เพราะว่าถ้าเล่นแบบโลกแล้วมันจะ อันนี้นะครับ มันจะทำให้คู่แข่งเขาจับไต่ได้นะครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยกูก็เล่นแบบพลาดด้วยจริงๆควรจะต้องลงคิไปด้วยนะครับอีกข้างหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ลง มันเลยตีไม่เข้า เยี่ยมเลย นะครับแต่ไม่เป็นไรก็ รูปเกมก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับ Hexaorb เนาะโอเคเดี๋ยวไปดูสรุปกันเลยครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Hexaorb ก็ อย่างที่ว่าไปมันเป็น deck ที่ค่อนข้าง ตาไหนดีก็ดีตาไหนไม่ดีก็ไม่ดีนะครับมันเป็น deck ที่เหมือนจะไม่พึ่งดวงเพราะว่าดู top ได้แต่ว่ามันก็เป็น deck ที่ พึ่งดวงมากพอสมควรแต่ว่าถ้าเทียบกันกับอุกกาบาตผมยังรู้สึกว่าในแง่ของการเปิด trigger นะอันเนี้ยยังพอการันตีได้มากกว่าอุกกาบาตนึกออกปะส่วนอุกกาบาตอ่ะมันจะแบบว่าเอากด skill ไปแล้วส่วนจะเช็ค trig ออกไม่ออกเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมัน ก็พอการันตีให้คุณได้นะครับถ้ามือขึ้นดีๆหรือแบบว่า หลายๆอย่างมันเป็นใจ นะครับใช้คำพูดนี้แล้วกันหลายๆอย่างมันเป็นใจแล้วก็ ดีกว่านี้ นะฮะแต่ว่ามันก็ทำได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆก็คืออย่างที่ว่าไปครับคุณต้องเริ่มก่อนให้ได้นั่นคือปัจจัยสำคัญ นะครับอาจจะสำคัญมากกว่าบรูซด้วยซ้ำนะเพราะของบรูซเนี่ย มัน delay พอๆกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าของบรูซอ่ะ มันไม่ได้ fix ว่าต้อง Persona Ride ไงนึกออกปะแต่ว่าอันเนี้ยมึงต้อง Persona Ride เท่านั้น only เลยนะครับมันเลยจะค่อนข้างเล่นยากกว่ากัน ระดับหนึ่งเลยแต่ว่า สำหรับใครที่ชอบสายเนี่ย ก็เล่นสนุกนะ ช่วงที่ มือป๊อกๆอะครับมือดีมากอะผมว่ามันเป็นหนึ่ง deck ที่ผมเล่นสนุกมากเลยนะ ตอนซ้อม ไม่เป็นไรที่แบบว่าโอ้โหเป็นใจทุกอย่างแบบว่าใช้ skill ของเกรด2แม่งแบบเปิด top deck 2ใบเจอ trigger ตลอดนะครับแบบเรียงได้ trigger ตลอดอ่ะ แต่แบบพอมาเล่นจริงๆแล้วแม่งค่อนข้างหยาบโลนนะครับ แล้วก็ <laughs> สวะหมามาก <laughs> แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ Hexaorb ก็จะ มีร่างอัปเกรดที่เล่นดีขึ้นนะครับเล่นเก่งขึ้นเล่นเก่งขึ้นแล้วกันนะครับแต่อันนี้ก็เป็นอนาคตอีกไกลโพ้นนะครับเพราะแม่งออก BT 10 ตอนนี้ของไทยเพิ่งจะ3นะครับกำลังจะไป4ก็อีกไกลเลย นะครับสำหรับของแบนไทยของกูกดผิด
どのデッキを見る？
นะครับแต่ว่าก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Hexaorb ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ย้ำกันอีกครั้งสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่คุณคนเล่นนั้นๆถนัดเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ แนวทางสำหรับคนที่ no idea จริงๆนะครับก็เอาไปเป็นแนวทางเอาไปลองจัดเล่นดูได้ถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงก็ลองไปปรับดูเอานะครับ ประมาณนี้ละกันนะฮะก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่าง description นะครับแล้วก็ อะไรอีกอะใครอยากให้ผมทำ deck อะไรก็บอกได้นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าตัวเองจะทำแต่สีเหลือง <laughs> อย่างที่ว่าไปผมจะทำแต่ deck ที่ผมชอบแล้วก็เล่นจริงๆคิดว่า ไม่รู้สิไม่อยากการันตีอะไร ทุกคนด้วยในอนาคตนะครับ เพราะว่า มันก็คงจะต้องทำหลายๆ deck ที่ผมอยากทำแหละหรือถ้าเกิดว่าใครเรียกร้องอยากให้ทำอะไรเยอะ แบบเจอทุกคลิปเลยอะแบบขอให้ทำ deck นี้หน่อยขอให้ทำ deck นี้หน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะไปทำมาให้ นะครับแต่ว่านั่นแหละก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆกันด้วยนะครับ ทำไว้ อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่า ก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับพูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับสวัสดีครับ